First blood. You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอเคครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมมาเล่น elsu นะ เป็น elsu แบบเน้นซูมนะ ซูมยังไงให้โดน ซูมยังไงให้ไม่โดน <laughs> โอเค มาดูกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ ผมก็เจอ elsu เจอกับอันนี้นะ ผมเหมือนเดิมนะ ผมมาดัก อันนี้ผมพลาดนะครับ ยิงนัดแรกไม่โดน ไม่งั้นได้ first blood แหละ โอเค ปล่อยเขาไปนะครับ เจอกับฮายาเตะก็พยายามตอดให้ตอดเลือดเขานะ ถ้าเขากลับบ้านแล้วก็เคลียร์ wave เลยนะ เพื่อให้ creep เข้าป้อม เขาเขาก็จะได้ไม่ได้ตังค์นะครับ ถ้าเขากลับบ้าน โอเค เจอดีแลก เอ้ย เด็กตราโรมนะครับ เด็กตรามันใช่ปะ น่าจะใช่แหละมั้ง ชื่อมัน ก็เจอแรดนะ เป็น mage นะครับ โอเค เจอเด็กต้านะครับ ซูมก่อนเลย ใส่ปุ้ง ไม่โดนนะครับ เขายืนให้ เขายืนให้เราตีเราก็ตีนะครับ ตีเลย เขาสปินนะครับ อ่านเกมเขานะครับ ว่าเขาไปทางไหน เรียบร้อยหัวแตก กลับบ้านได้เลย <laughs> ฝันดี แม่นเกิน มันแน่นอนอยู่แล้ว อื้อหือ เหมือนโหดอะ เราเมื่อกี้ผมเป็นการอ่านทางของผมนะครับ คือถ้าเกิดเป็นเราอะ เราจะวิ่งหลบซูม snipe ของ elsu ยังไง แล้วก็อ่านเกมนะ อย่างเงี้ย เราก็จะคาดการเขาได้นิดหน่อย อาจจะใช้ได้เป็นบางครั้งนะ บางครั้งก็ใช้ไม่ได้ บางคนแบบวิ่งเอ๋อๆเดี๋ยวเราพยายามซูม เอ้ย carry เขานะครับ ซูมไม่โดนก็ไม่เป็นไรเนาะ เพื่อนเราเข้าไปลึกเนาะ แต่เราเคลียร์ wave ก่อน เราพยายามวาง skill หนึ่งนะครับ ให้อยู่ในที่ที่เราเล่นนะ เพื่อสร้าง damage ให้สูงสุดนะ เพราะว่าเมื่อศัตรูมาอยู่ในวง skill หนึ่งเราเนี่ย จะทำให้เราตีได้แรงขึ้นนะครับ โอเค ซูมนะครับ ตุ่ม ไม่โดน มัวแต่ซูมนะเมื่อกี้นี้ อะไร ตุ่ม เรียบร้อย หิวนะ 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 โอ้โห กด ulti เฉยเลย ซูมเลย ซูมเลย ตึ้ม ไม่โดนนะครับ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ ไม่เป็นไรเพื่อนเรามาครับ ตายไป <laughs> โอเค ยืนตีเลยนะครับ ถ้าเขามาอย่างนี้เราหนีไม่มี skill หนี เราก็ยืนตีทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ ซูมนะ ตุ่ม โดน เรียบร้อย ตัดเลือดไปฮะ แล้วสู่ patch นี้ก็เก่งอยู่นะ เหมือนเดิม รักนะ เฮ้ย พอบอกรักอย่างนี้เราก็เขินดิ <laughs> ลิกต้าบอกรักเราแล้วนะ อย่างนี้เราโดนโฟกัสแล้วนะครับ พยายามเล่น safe ๆหน่อยนะ ถ้าเขาบอกรักเราอย่างเงี้ย ไม่เขินนะครับ เสียว <laughs> โอเค โอเคครับ สู้เหมือนเดิมนะ ตึ้ม ไม่โดน ไม่เป็นไรนะครับ มีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะ แต่เวลา teamfight เนี่ย พยายามใช้ skill ให้หมดนะ เราจะได้ยืนตีธรรมดานะครับ โอเค ulti เมื่อกี้ผมจะ ulti ให้โดนเขานะ แต่ไม่โดน ก็ไม่เป็นไรครับ จินน่าเขาป่านะครับ ตอนนี้ ดูดิ รักเราขนาดไหนอะ เข้ามาขนาดนี้ ตายไปดิ ตุ่ม โอ้โห ลัดไม่ทัน โอเคนะครับ โอเค ฝั่งเราก็เป็นวันเดอร์เนาะ เอ้ย เลนดาร์คสเลเยอร์เนาะ แล้วก็ทีมเราก็เป็นฉีฉี เหมือนเดิมนะ เราพยายามวาง skill หนึ่งในที่ที่เราจะเล่นนะครับ ให้ผมพยายามจะ ulti ให้โดนเขานะ เผื่อเราฟุกซูมโดนนะ ก็ไม่เป็นไรนะเขาหนีไปแล้ว ก็กลับมาเคลียร์ creep เนี่ย พยายามให้ฮีโร่หรือ creep นะอยู่ในวงเรานะ เราจะทำ damage ได้มากขึ้นนะครับ โอเค เรามาวางฝั่งนี้บ้างนะครับ เพื่อเห็น carry เขานะ หรือบางที mage เขาอาจจะมาดักฝั่งนี้ได้นะครับ แล้วก็วางวางไปเลย เพื่อเห็น map แล้วก็สร้าง damage ได้นะครับสำหรับ skill หนึ่ง สะสมได้สาม สามนะสามสะสมได้สูงสุดสาม สาม stack เนาะ ซูมเหมือนเดิมนะครับ ซูมเขาไม่เข้าเนาะ เขาน่าจะออกเป็นรองเท้าเกาะนะครับ ตอนนี้ ไอเด็กตราเราโดนเขาโดนเราซูมบ่อย โดนบ่อยไงครับ เขาเลย อันนี้เนาะ ก็ถือเป็นการออก item ที่ดีนะ เพราะว่าถ้าโดน elsu ซูมบ่อยๆถ้าไม่ออกรองเท้าบูทกันสถานะเนี่ย ไม่ใช่ดิ มันคือ Sonic Boot เนี่ย มันอันนี้นะ passive เขามันคือถ้าโดนกายภาพเนี่ยจะอันนี้จะลดลงนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ damage จะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า item ที่ดีนะครับ ถ้าเกิดเจอกายภาพแรงๆอย่าง elsu อย่างเงี้ย สามารถออกได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่อีกทีนะครับ ว่าจะออกเป็นทางไหน ถ้าโดน ซี ซี จะเลือกว่ากัน ซี ซี หรือตีเร็วหรือ Sonic Boost ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์นะ ถ้าเกิดเราโดนซูมบ่อยๆนะ ถ้าเกิดเราเจอไอ elsu นะครับ โดนซูมบ่อยๆ มีตัวกายภาพเยอะๆ แล้วก็ออก Sonic Boots ได้นะ ไม่จำเป็นต้องออกรองเท้าอันนี้นะครับ อันนี้เรากะจะลัดเขานะครับ <laughs> คิดว่าเขาจะรอดนะเมื่อกี้นี้ โอเคนะครับ เคลียร์ ไม่กลัวนะครับ ตีไปเลยนะ แต่ถ้าเข้ามาเยอะเราก็ถอยนะ ซูมนะครับ ตึม เรียบร้อยนะ ตาย โอเค เราก็กลับไปกันเลนนะครับ พยายามอย่าให้โดนตอดป้อมมากเกินไปนะครับ โอเค เขาค่อนข้าง safe นะ ไออันนี้เขาเนี่ย carry เขา เนื่องจากเขาจะโดนเราซูมนะ ถ้าเกิดเขาไม่ safe อันนี้ผมเลือกที่จะเอา creep นะ แต่ว่ายิงไม่ตายนะครับ ก็ไม่เป็นไร ถ้าเมื่อกี้ซูมใส่เขาเราก็น่าจะได้อันนี้มากกว่านะโอเคเราซูมช่วยเพื่อนนะ ที่จริงเราต้องเข้าไปใกล้กว่านี้นะ เพื่อเราจะได้ buff มังกรด้วย damage เราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นติดพิษเนาะ เมื่อเราซูมโดนหรือตีธรรมดานะ โอเค เนี่ยเราพยายามอ่านเกมเขานะครับ ว่าเขาจะไปทางไหน ถ้าเขามาแล้วก็ ulti ออกเลยนะครับ อย่า อย่าช้านะ อย่าไปห่วง skill ulti นะ มันไม่ได้ cooldown นานมากนะ เพราะว่าใช้แล้วก็สามารถ อันนี้เลยนะ เมื่อกี้ผมซูมดักนะ คิดว่าเขาต่อยเนาะ แล้วเขาจะพุ่งไปด้านหน้านะครับ แต่ผมรีบดักไปหน่อย เฮ้ย รักเราเกินอย่างเงี้ย <laughs> โอเคนะ เคลียร์ creep เคลียร์ creep อันนี้ต้องกรีดอาจจะโดนแรดได้นะครับ เมื่อกี้เลย ulti ออกออก เคลียร์ creep ด้วยเนาะ โอเค กลับบ้านดีกว่านะครับ เอ่อ skill elsu ก็ skill สองก็เป็นอันนี้เนาะ ซูมนะแต่เก็บ stack ได้สูงสุดถึงสาม สาม stack นะ สามซูม ulti ก็เป็นการ ulti ไปด้านหน้าแล้วตัวกระเด็นไปด้านหลังนะครับ อันนี้ผมไม่เลือกที่จะไปข้างบนเลย เพราะว่าเพื่อนเราอยู่เยอะเนาะ เราก็มาเอาตังค์นิดๆหน่อยๆดีกว่านะครับ ดีกว่าไปข้างบนแล้วไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเพื่อนยังไงก็น่าจะกันได้อยู่แล้วนะครับ โอเคเรามาตรงกลางเนาะ วางแท็บให้เพื่อนสักหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรเหมือนกัน โอเคเราเคลียร์เนาะ ตัวเดียวพอนะครับ เพราะว่าข้างบนเขาอยู่สองตัวเขาเคลียร์เลนค่อนข้างเร็วนะ อาจจะเสียป้อมได้ครับ เราก็ต้องรีบกลับมาตีเคลียร์ creep นะครับ เคลียร์ minion minion เขาเดิน อันนี้ของเราหมดเลยนะ ถ้าเราเจอหนึ่งหนึ่งกับไฮยาติผมว่าผมไม่ผมสู้ได้นะ คิดว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย ตายหมดเลย ตึม โดน พยายามซูม carry หรือ mage นะครับ ต้องไม่ต้องซูมแทงหรือถ้าเกิดแทงเขามากันเราก็ซูมแทงไปเลยนะ ตัดเลือดได้เหมือนกันนะครับ ถึงจะไม่แรงแต่ก็ถือว่าเป็นการตัดเลือดนะ ถือว่าเป็นการใช้ skill ให้หมดหมดนะ เราจะได้ไม่ต้อง เน้นซูมมากเกินไปนะ โอเคเราผมออกอันนี้เลยแล้วกัน เจาะนะ เจาะแทงเขานะ แทงเขาค่อนข้าง มายืนแหลมๆด้านหน้า โอเคครับ พยายามซูม carry เดิม ตึ้ม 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 นี่ที่จริงผม flick เข้าไปอาฆาตได้นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราปลอดภัยไว้ก่อนนะ เพราะเมื่อกี้ถ้าผม flick เข้าไปฆ่าเขาก็น่าจะฆ่าได้ แล้วเราก็มีสิทธิ์ตายเหมือนกันเพราะว่าแรดขึ้นมานะครับ พยายามดู minimap นะครับ โอเคแล้วก็เคลียร์เคลียร์ wave เคลียร์เลน อันนี้ผมเล่น elsu ผมไม่ค่อย ไป tag กลางนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นก็อาจจะ tag เนาะ แต่เราอยากกดเลนเขานะครับ โอ้ แรดกดแข็งนะเมื่อกี้ก็เลยรอดไปนะ โอเค ครับเอาป้อมเลยนะครับ โอเคน่าจะได้นะครับป้อม โอเค ตอนนี้เกมเรานำนะครับ สิบสี่ ต่อสี่เนาะ โอเค ซูม อันนี้ผมซูมไม่โดนนะครับ รีบไปหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ซูมเลยครับ ตึ้ม โอ้โห ไม่ตาย โอ้โห คิดว่าจะ ตาโลกแล้วนะ วันเดอร์เมื่อกี้นี้ ตึ้ม โอเค เราได้ป้อมอีกแล้ว เฮ้ย เพื่อนเราตาย อือ เรียบร้อยอย่างนี้ เรียบร้อยโดน slow ด้วย เขามี buff แดงนะครับ ก็เลยโดน slow แล้วก็เลยตาย ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ตายแล้ว โห นิดเดียว เขาว่าเราหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นิดเดียว มาอันนี้เราหรือเปล่า เยาะเย้ยเราเนี่ย ฆ่าวันเดอร์ไม่ได้นะ หรือเขา ว่าอันนี้ เอ้า คิวเลนตายอีก เรียบร้อย เริ่มหยาบแล้วนะครับ ตอนนี้เงินเขาตามมาแล้วเนาะ เป็น สองพันเก้าร้อย แล้ว เรา สามพันสองร้อย ตามมาติดๆขนาด ตอนแรกเกมนำดีๆแล้วนะ ถ้าโดน first โดน shutdown ก็ค่อนข้าง เสียเงินเยอะนะครับ แล้ววันเดอร์ได้ด้วย ทำให้วันเดอร์ มายืนแถวหน้าได้สบายกว่าเดิมนะครับ และจินน่าค่อนข้างแรงนะ จินน่าป่าด้วย หลวงพ่อเข้าป่าเนาะ เข้าธรรมะธรรมโม เขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าป่าเนาะ เข้าป่าเขาเรียกว่าอะไร จำไม่ได้ โอเคตีเลยนะครับ ยืนตีเลยสดๆ ไม่ต้องห่วง อุ้ย ตีออก โอ้ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว อย่างงี้ ไหวไหมเนาะ top lane เราไม่เถื่อนเลยนะครับ ตอนนี้ ที่จริง offlane เราน่าจะเถื่อนกว่านี้นะ ทำให้ mage เขายืนยากอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่จินน่าเขาถึกมากเลยนะ <laughs> จินน่าขวานได้ แล้วคีเรลก็ไปเข้าแทงเนาะ เพื่อนเอ้ย เออ นั่นแหละ เข้าแทงก็ตายอย่างนั้นแหละ เคต่อไปผมก็เป็นเฟเนทูสเลยแล้วกัน ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยสิบหกต่อสิบเอ็ดโดนโถมกลับมารัวๆเลยนะครับ เกมนี้มันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ตุ้ม เคลียร์คลิปนะครับ ตี โห เลือดเด้งดึงๆเลย ซูมพยายามซูมตัวหลังนะครับ ถ้าซูมได้ก็จะทำให้ตัวหลังเขาเล่นยากนะ ทำ damage กับเราได้ยากขึ้นนะครับ ตุ้ม ไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะ เขาเรียกว่าใช้ใช้ไปให้หมดนะ ไม่ต้องเล็งนานนะครับ ถ้ามัวแต่เล็งนาน ไม่ได้กินครับ เกมนี้ เฮ้ย elsu คือเราอย่าไปเล็งนานนะ คือมั่นใจก็ยิงยิงไปเลยนะ แต่ตอนนี้เขาก็ได้ dark ไปแล้วนะครับ โอเค พยายามวางเหมือนเดิมนะครับที่บอก ตึม เฮ้ย คิวเลน เรียบร้อยนะครับ คิวเลนมัวแต่พิมพ์นะครับเมื่อกี้ ก็เลยอดแดกเลยครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ ถ้าเขา ulti อย่าไปตีเขานะครับ ไอตัวคิวเด็กต้าเนี่ย ซูม ตึม ลาโลกไปไง ตึม ulti เคลียร์ creep ได้นะครับ ซูม ตึม โดน โดน โดนไหมล่ะ โดนไหมล่ะ เรียบร้อย ยืนตีเลยนะครับ ต้องห่วง แล้วก็วางสัก เอ้ย skill หนึ่งด้วยนะ เหมือนเดิม ตีเข้าไปเลยนะครับ เฮเขาถอยนะครับ ซูมนะ ตึม ตี ยืนตีแบบไม่ต้องห่วงอะ ชิวๆเลยนะ elsu เนี่ย อย่าซูมนานนะครับ อย่ามัวแต่เล็ง เราไปเคลียร์เล็กข้างล่างเลยก่อนเนาะ เขาจะได้ เราจะได้ อันนี้เนาะ หยุดการบุกของเขาเนาะ โอเค ulti เคลียร์ creep ได้เลยนะครับ โอเค ก็เคลียร์เนาะ ก็วิ่งชิดกำแพงด้วยนะครับ ครับ มันเป็น skill ติดตัวเนาะ ถ้าเราไม่ได้ต่อสู้แล้ววิ่งชิดกำแพง เราจะ wind walk wind walk wind walk หายตัวนั่นเองหรือพรางตัวนะครับ เราจะวิ่งเร็วขึ้นด้วย โอเค ตอนนี้ เพื่อนเราโดนแล้วข้างบน เฮ้ย อะไรนี่ ห้าวเกินนะ เขามายืนให้กับเราตีแล้วก็ตีนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเกรงใจเขานะครับ แต่หลังๆมานี้เราไม่ได้ทำอะไร ทำแต่ damage แล้วเนาะ ไม่ได้ฆ่าไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย อะไรเลสเฮ้ย สวย ตีครับ ตีธรรมดาไปเลยครับ ไม่ต้องห่วง เขาวิ่งไปไกลเราก็ซูมนะ ตุ้ม โดน แต่ไม่ตายนะครับ ช่วยเพื่อน ตุ้ม ซูมไม่โดน ไม่เป็นไร ยืนตีเลยครับ ยืนตีเลยครับ ชิวๆ ชิวๆ เป็นไงล่ะ เฮ้ย โลม <laughs> เหมือนเขาจะทะเลาะกับโลมนะครับ ป่าเรา ชิลเกินผมว่ามันแน่นอนอยู่แล้วเพื่อน ยืนชิวๆเลยเนาะ ไม่มี damage ฆ่าเราเนาะ เพราะว่าเขาเป็น roam ด้วยนะ เหมือนเขาจะไม่ได้ออกของแท้งด้วย flick ออกนะครับ อย่าไปโดน skill โอ้ยถึกยังวะ หลบ skill นะครับ เพราะว่าเขามี skill ดึงเรากลับไปเนาะ ถ้าเกิดเราเลือดเหลือน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง หรือ ห้าสิบนี่แหละ เค ulti เอาบูมาเลยนะครับ พยายามรู้ skill ของศัตรูด้วยนะครับ skill ฮีโร่ก็ สำคัญครับ ถ้าเรารู้ skill ของฮีโร่แต่ละตัว จะทำให้เราตัดสินใจ ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ แต่ carry ก็เป็น skill ที่ได้เป็นตัวแพ้พวก ตัว skill ล็อกหัวนะครับ พวกแบบไม่ใช่ล็อกหัวแต่เป็นแบบ skill แบบโดนเราแน่ๆ ใช้ skill โง่ๆ <laughs> ไม่ใช่ skill ซูม ไม่ใช่ skill แบบ ยังไงล่ะ เป็น skill ที่ใช้กับเราโดยตรงนั่นแหละ เราเป็นแพ้พวกนั้นนะ พวก carry แทบทุกตัวนะครับ พวกวีล่า พวกอเลสเตอร์อย่างเงี้ย มีจับอย่างเงี้ย คือโดนเราแน่ๆนอนนะครับ เขา ulti อย่าไปตีเขานะครับ เราถอยออกมานะ เพื่อนเราตายนะ ถอยออกมาเลยนะครับ คืออยู่ไปก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว มันลึก เพราะว่าเขาโถมมานะ เขาเป็นจินน่า เขาเป็น teamfight เก่งนะครับ แพ้อยู่แล้ว ตอนนี้ ดูแล้วนะครับ รีบไปเคลียร์เลนบนเลยนะครับ เพื่อทำให้เขา บุกเราได้ช้าขึ้นนะครับ โอเคเขา เอาตัวมาบังคลิปนะ ไม่เป็นไรครับ เรามีอีกลูก มีอีกลูกครับ นี่แน่ ตายเป็นไง ตายไปดิ ตุ้ม อุ้ยตายไปเนี่ย โอเค ถอยไปได้นะครับ เหลือตรงกลางนะครับ คลิปกลาง โอเคครับ ซูมคลิปนะครับ ตุ้ม เขามาบังนะครับ เหมือนเดิมครับ วาง skill เนาะ ถ้าเขาเข้ามาในระยะเรา เราก็ ตีเขาแรงขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามเก็บ stack นะครับ เนี่ย stack มันจะมีห้าเป็น stack เจาะเกราะนะครับ พยายามยืนเก็บ stack เนาะ เจาะเกราะ จะทำให้เรา โอ้ย อะไรขึ้นมาเนี่ย ล้างไฟขยะอะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยล้าง โอเค เราหาวิธีล้างให้ได้นะครับ ไม่รู้ได้หรือเปล่าเนาะ ซูมไปเลย โดน โดนเขาด้วยนะเมื่อกี้ ตุ้ม โอเค ฆ่าเขาได้นะครับ แต่เขาได้อันนี้ไปนะ ตีออกมานะครับ เพราะว่าฮายาเตะยังมี ulti อยู่นะ เราไม่เห็นเขาใช้ ulti นะ คือเรามาโซโล่ คือเราเล่นโซโล่นะครับ solo rank นะ ไม่ได้เล่นกับเพื่อน ถ้าเล่นกับเพื่อน เพื่อนอาจจะช่วยบอกว่า เฮ้ย เขาใช้ ulti ไปหรือยังนะ เราถอยออกมานะครับ เขาอยู่เยอะนะ คือเพื่อนเราไม่อยู่นะ ไม่ใช่อะไรหรอก เรียบร้อยเงี้ย เห็นไหม ฮายาสบายเลย โอ้โห แพ้ไปเนี่ย ตุ้ม ตาย แต่เขามีตายเกิดนะครับ ตุ้ม ตาย ยังไงล่ะ โอเคครับ ตอนนี้ก็จบแล้วครับ แพ้ครับ <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ